แฟนๆกรี๊ดหมากปริญแจ้งข่าวดีว่าที่ภรรยาคิมเบอร์ลี่หอบดอกไม้เซอร์ไพรส์ เป็นทั้งพระเอกและนักธุรกิจพ่วงด้วยตำแหน่งว่าที่เจ้าบ่าวคนล่าสุดของวงการบันเทิงสำหรับหมากปริญ โดยเมื่อวานที่ผ่านมานั้นหมากได้เข้าร่วมงานเปิดตัวธุรกิจของตัวเอง ซึ่งงานนี้มีหวานใจอย่างคิมเบอร์ลี่หอบดอกไม้มาเซอร์ไพรส์บอกเลยว่าหวานฉ่ำจนมดขึ้นเลยค่ะ โดยโพสต์นี้คิมเบอร์ลี่ระบุแคปชั่นว่า "Congratulations to this gentleman, so happy for you, wish you major success นะคะ" หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีมากมาย อาทิ ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรือง ปังๆ รวยๆ นะคะ ว่าที่เจ้าสาวมาให้กำลังใจว่าที่เจ้าบ่าวยิ้มสดใสมากค่ะ กรี๊ดน่ารักมากค่ะ ขอให้ธุรกิจปังๆ ค่ะ The best supportive wife, congratulations พี่หมาก winning in love, life and care น่ารักมากที่สุดค่ะ ขอให้กิจการรุ่งเรือง เฮงๆ รวยๆ นะคะ พี่หมากน้องคิม